สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม ผลไม้อยู่ที่สวนนะคะ ทุกคน มีหลายอย่างค่ะ ที่เราปลูกไว้นะคะ อันนี้เป็นต้นมะม่วงหาวมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ มะม่วงหาวมะนาวโห่นี่ลูกกำลังสุกเลยจ้ะทุกคน ดูสิคะสุกมากเลย ออกสีคล้ำๆแล้วจ้ะทุกคนเนี่ย เพื่อนๆเนี่ย มะม่วงหาวมะนาวโห่ สวยงามมากเลยจ้ะลูกดก อันนี้ มันสูงเราก็เลย ตัดต้นตัดกิ่งของเขาออกมานะคะ ทุกคน ตัดกิ่ง นี่ค่ะมีลูก ดกมาก แต่ว่ามันสูงไปเราก็ต้อง ตัดทอนเขาลงมาให้มันเป็นต่ำๆหน่อยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปดู สวน เป็นมะม่วงค่ะ แต่ยังไม่ได้มีลูกนะคะ ช่วงลูกมะม่วงต้นนี้ ยังไม่มีลูก แต่ว่าเราจะพามาดู มะนาวจ้ะ มะนาวหน้าแล้งตอนแล้งๆนะโอ้ย เหมือนต้นเขาเหี่ยวมากเลยค่ะทุกคน ต้นเขาเหี่ยว พอได้น้ำฝน หน้าฝน เขาได้น้ำฝนมา เขาก็มีความชุ่มชื้น แล้วก็ดูสิคะ มะนาวดก ลูกกำลังดกเลยค่ะ ยังไม่พอกินนะคะทุกคน แต่ว่าก็ดกอยู่เหมือนกัน เนี่ยค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นต้น อันนี้ต้นปาล์มหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เนี่ย กำลังโตเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาทอนกิ่งของเขาลง นี่ มะนาวกำลังจะโตค่ะ เป็น ลูก บางลูกก็จะเป็น มีลูกเดียว บางลูกก็จะอยู่เป็นกลุ่ม 4-5 ลูกค่ะ ทุกคน นี่แหละค่ะ พามาดูบรรยากาศ ฟ้ามืดครึ้มจ้าวันนี้ ฟ้ามืดครึ้มมาก วันนี้ไม่มีแดด นี่ค่ะ นี่เรามาดูพามาดูมะนาวจ้ามะนาวมะนาวมะนาว มะนาวกำลังจะโตกำลังจะโต ลูกเล็กๆลูกเล็กๆกำลังจะโตจ้ะ อันนี้ก็มีคู่ค่ะอันนี้ก็มีคู่นะคะ มะนาวตัวนี้ ไม่รู้ นะคะ ลูกดกลูกดกเหมือนกันจ้ะแต่ว่ามันจะปะปลาย มันอยู่ละอย่างละลูกสองลูก อย่างละลูก อย่างละสองลูก นี่แหละค่ะพามาชมสวนมะนาวกันจ้าวันนี้ นะคะ ลูกดกมากนะคะ ใกล้จะได้กินแล้วใกล้มะนาวกำลังจะ โตแล้วนะคะทุกคน พามาชมบรรยากาศในสวนนะคะในบ้านของเรานะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า